เรื่องย่อละคร จังหวะหัวใจนายสะอาด อี พี ที่สิบแปด ศิระกับกังหัน ยอมเปิดใจ และสารภาพรักต่อกัน พอทุกคนในบริษัทรู้เรื่องนี้ก็ดีใจกันสุดๆ พากันกรี๊ดกราดลั่นในออฟฟิศ ส่วนดินก็เริ่มหึงหวงหอม โดยไม่รู้ตัว พอรู้ว่าหอมซื้อเสื้อให้ น่านน้ำก็ไม่พอใจ ขอเคลียร์กับหอมสองต่อสอง แต่ว่าหอมไม่ยอมคุยด้วย ทำให้ดินออกไปดื่มแก้เครียดจนเมาไม้และไปโวยวายกับหอมถึงที่บ้าน จนหอมต้องพาดินไปส่งที่ห้องของศิระ เมื่อดินส่างเมาก็ได้สติ และรู้สึกผิดต่อหอม ดินต้องการปรับความเข้าใจกับหอม จึงขอร้องกังหันให้ช่วยนัดให้ เปรมยุดารู้เรื่องที่ศิระประกาศคบกับกังหันก็โกรธจัด สั่งปลดศิระออกจากตำแหน่งประธานบริษัท และแต่งตั้งดินขึ้นมาทำหน้าที่แทนศิระทันที ทำให้พนักงานทั้งบริษัทตกใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมละคร จังหวะหัวใจนายสะอาด ที่ออกอากาศในวันพุธถึงวันพฤหัส เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี